แม่ครับอยากได้รัฐบาลวันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย ผมจะปล่อยรัฐบาลไลค์นี้ไลค์เลยนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ช่วงนี้มันปิดกั้นการมองเห็นใครเห็นนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครจะได้แชร์ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันแล้วก็ระวังมิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับรัฐบาลงวดนี้ทำมาได้เด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดขอฟันที่ศูนย์ขอท้าถ้าไม่มีศูนย์ผมจะมาเต้นเพลงเขมรนะที่มันทำจังซี่มาแล้วก็เฮ็ดจังไหนวะ ผมหาบ่เจอเมื่อกี้ผมว่าผมไปเปิดเบิ้งมันบ่เจอไหม เออนี่ท่าจังซี่ไหม นี่นี่ สิมาเต้นแบบนี้เบิ้งแล้ว แล้วก็ถ้ามันไม่มีศูนย์นะผมจะมากินไข่ ไข่อะไรนะที่มันเป็นไก่ตัวตัวน่ะ เออ ไก่ไข่เขาเรียกไข่อะไรนะไข่ไข่ข้าวเหรอ ไข่อะไรครับไข่ที่มันเป็นตัวตัวน่ะ ไข่ที่เขาเอาไปเอาไปย่างน่ะที่เขาเอาไปย่างแล้วมันเป็นตัวโตน่ะ ผมจะมากินโชว์ <laughs> แล้วผมก็สิมาฮากโซเพราะว่าผมก็กิน แล้วผมมั่นใจงวดนี้นะรัฐบาลต้องมีศูนย์ อันนี้รัฐบาลนะครับ เดี๋ยวถ้าเจ็ดร้อยผมป้อยเลยแม่แม่กดหนึ่งไหมผมกดไล่อีกคนละหนึ่งแชร์แล้วไม่บ่มีที่ซื้อที่แทงกดลิงก์ด้านล่าง เอาเครดิตห้าสิบบาทเนี่ยผมบ่เห็นคอมเมนต์อย่างเลย ไข่อะไรไม่รู้ที่มันเป็นตัวแม่ผมบ่กินไข่อันนั้นนะ เออเดี๋ยวผมสิ <laughs> คันผมได้กินเนี่ยผมสิฮากหน้าไล่สดนั่นแหละว่าเลย โอ้ยถ้าครับงวดนี้นะรัฐบาลฟันศูนย์ นอยวีล่างสามแปดวันนี้เก็บครบสามรอบ ผมลงให้ครับ ในด้อมมาดูแม่เบิ้งในด้อมเด้อ ผมจะให้แม่ดูในด้อมใครยังไม่กดเข้าด้อมน่ะเดี๋ยวให้สแกนไลน์แล้วเข้าด้อมไป ด้อมมื้อนี้บอกแล้วว่าสาม ที่บ้านเรียกไข่ข้าวนั่นแหละไข่อีหยังโมฮู้แม่ผมผมบอก ผมซิมาฮากโซเลย <laughs> ผมว่ากินไข่ลูกเออแม่เขาเอิ้นไข่ลูกเอาใครกดใครยังไม่กดเข้าด้อมกดเข้าด่วนเดี๋ยวนี้ครับ อันนี้ด้อมของผมจริงๆนะมาชี้แจงตรงนี้แล้วครับแล้วแนวทางน่ะจะลงให้นอยกับลาวแล้วก็มีรัฐบาล นะครับเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เพจมันปิดกั้นหนักแห่ง อ่ะนี่ให้เบิ้งแล้วเดี๋ยวจะปล่อยไทย ส่วนอันนี้จะเป็นตำไทยครับตำไทยงวดนี้ถ้าเลยคันว่ามีศูนย์ไอติมให้หนึ่งไม่เอกให้ศูนย์เออเอาจับเลยศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สิมาป่ะ งวดนี้ต้องมีศูนย์แต่ว่าผู้ว่าสิมาบนมาล่างอันนี้รัฐบาลป้อยแล้วฝากแม่แม่พี่ๆลง YouTube นำเด้อนำเสนอนำงวดนี้รัฐบาลครับให้เด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดหลักศูนย์นะครับตัวจอจะมีศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับเลขรองจะเป็นเจ็ดสามเจ็ดแปดสามตัวให้ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเลขลักตัวเดียวจะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับส่วนเลขอัดงวดนี้จะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หก อันนี้รัฐบาลแบบใหม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวลักครับตัวชอบตัวเดียวโดดๆมาเล็ดเดียวอันนี้จะเป็นเลขมักแหงอัดหนักๆศูนย์หกแล้วก็หนึ่งเจ็ด ถ้าย่านกับหัวก็คือศูนย์เก้าไปด้วยนะครับมีแค่นี้มีให้แค่นี้แล้วก็ถ้ามันไม่มีศูนย์นะผมจะมากินไข่ ไข่อะไรนะที่มันเป็นไก่ตัวตัวน่ะ เออ ไก่ไข่เขาเรียกไข่อะไรนะไข่ไข่ข้าวเหรอ ไข่อะไรครับไข่ที่มันเป็นตัวตัวน่ะ ไข่ที่เขาเอาไปเอาไปย่างน่ะที่เขาเอาไปย่างแล้วมันเป็นตัวโตน่ะ ผมจะมากินโชว์ <laughs> แล้วผมก็สิมาฮากโซเพราะว่าผมก็กิน แล้วผมมั่นใจงวดนี้นะรัฐบาลต้องมีศูนย์ อันนี้รัฐบาลนะครับไข่อะไรไม่รู้ที่มันเป็นตัวแม่ผมก็กินไข่อันนั้นน่ะ เออเดี๋ยวผมสิ <laughs> คันผมได้กินเนี่ยผมสิฮากหน้าไล่สดนั่นแหละว่าเลย โอ้ยถ้าครับงวดนี้นะรัฐบาลฟันศูนย์
หนูหนูหนูซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้ออีหยังไปหลายแล้วล่ะ หนูคิดว่าตัวเนี่ยนะมาก ศูนย์เดี๋ยวหนูจะพูดอะไรให้ฟังเดี๋ยวรอคนก่อนเดี๋ยวรอคนเดี๋ยวรอคนพร้อมมาให้พร้อมกันก่อนเนาะ เดี๋ยวรอรอคนมาให้พร้อมกันก่อนอย่าลืม ติดตามช่อง TikTok ด้วยนะคะพอไปสักคิ้วมาเพิ่มแล้วก็ ช่อง TikTok นะ จิ้มลิงก์แล้วก็กดติดตามไว้เลยเดี๋ยวตัวเน้น พอจะทำคลิปให้แล้วก็ เฮาเฮาบ่ต้องมาเอาอยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวดูซีเฮ็ดเป็นคลิปให้ มันแห่งสิมีหลักฐานหรือว่า เอ่อ หลายอย่าง เนาะ เออเนี่ยหนูคิดซื้อไว้ หนูคิดว่างวดเนี่ย บน ฟันไปที่บนแต่ จับคู่กับอาจารย์ไอติมใช่ไหม เอออาจารย์ไอติมแล้วกัน มวนเด้เป็นเบื้องไลฟ์สดแล้วอยู่เด้ เออกับมวลของเราอยู่เด้ล่ะอาจารย์ไอติมนะใช่ไหมเพราะก็บ่ได้รู้จักเพิ่นเป็นการส่วนตัวนะคะ <laughs> แล้วบอกเป็นตัวจากหัวเด้ล่ะเนาะ เลข นะคะให้ระวังตัวตัวที่ปอบอกให้ที่หลายที่สุด ตัวตัวรอง ตัวรองเด้อตัวรอง ให้ซื้อตัวนี้ตัวตัวเด่นทุกคนรู้แล้วเนาะว่าเป็นเลขศูนย์ แต่ว่า แล้วก็ เด้อ อันนี้จะเป็นเลขตัวหลัก นะคะ พี่เล่นล่างอุ้ยทำไมทำไมคิดว่ามาล่างแต่ว่าปอปอซื้อนะปอซื้อบปอซื้อบนล่างแต่ปอเน้นที่ตัวนี้ ปอปอจะเอาศูนย์ขึ้นก่อน นะคะ โอ้ยทำไมมันมืดมาเนาะมืดก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะแม่เนาะเห็นอยู่เนาะ แต่ตัวปอปอจะเอา ดิอ่าตัวตัวปอปอจะเอาศูนย์เจ็ด ขึ้นก่อน ศูนย์เจ็ดเดี๋ยวแต่ว่าเขาบอกมาว่า ฟังนะเขาบอกมาว่า ให้ซื้อเน้นไปที่บน แต่งวดเนี้ยปอคิดว่าไม่เจ็ด เก้าหรือศูนย์ อาจจะมีให้เห็น นะคะปอคิดว่าสามตัว หมายถึงว่า เด่นเจ็ดเด่นเก้าเด่นศูนย์ฟังเด้อฟังฟังก่อนนะฟังก่อน นะคะเด่นเจ็ดเด่นเก้าเด่นศูนย์ พอ พอ หนูคิดว่าอาจจะมีให้เห็น แต่ หนูมั่นใจที่ ศูนย์ แล้วก็เจ็ดแต่ว่าเก้านี่ถ้ามาปอก็คิดว่าลงล่าง นะคะถ้ามานะปอคิดว่าลงล่าง อืม เดี๋ยวเด้ออย่าฝ่าเด้อ เดี๋ยวหนูเสียเอาให้เบิ้ง หนูอยากให้เน้นบ่แม่นหยังดอกหนูตัวปอน่ะปออยากให้เน้น เพราะว่าถ้าเน้นแล้วน่ะเราจะไม่ได้เสียเยอะแต่ว่างวดนี้ปอว่าปอจะเน้นเน้นตัวนี้เยอะ นะคะ ใครที่ยังไม่รู้เลยว่าปอให้ตัวไหน เอ่อ TikTok ปอ เดี๋ยวนะ TikTok ปอเดี๋ยวปอจะทำคลิปเป็นตัวเน้นให้เน้นเลยนะคะอันนี้ตัวเน้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกหนึ่งตัวเน้นที่ศูนย์นะคะเน้นไปที่ศูนย์งวดนี้ปอฟันไปที่ศูนย์เลย นะคะเดี๋ยวลองดูว่าสูตรนี้มันจะโอเคไหมแต่ถามว่าทุกครั้งอ่ะ มันมันก็เข้าอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราจับตัวไม่ถูกแล้ว เข้าจับเก่าได้ยังสิ กะไปออกเก้าแปดออกตัวเก้าหน่อยไหมคะออกตัวเดิม นะคะก็ไปออกตัวเดิมหรือว่า อืมออกตัวเก้าหน่อยไหมหนูหลับบ่มัก อืม หลอกหนาอยู่อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ เฮงๆ ตัวนี้นะ ซื้อไปที่บนนะจ๊ะ ใครมี TikTok นะ อืม อ่ะ ให้ดูแค่นี้จ้ะคุณแม่ พอแล้ว ใครไม่ทันให้ไปดูใน TikTok นะคะใครไม่ทันเดี๋ยวให้ไปดูใน TikTok แทน <laughs> อ่ะไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน นะคะมีมี TikTok บอ นะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน นะคะวันนี้ไปแล้วนะ